มาใหม่มาใหม่ นี่ทำคลอดแล้วนะคะ
เลือดออกมาแล้ว
อืม
เดี๋ยว เอาเอาเพ
เออ โอ้ย ขาออกมาแล้ว อาย
อ่ะนะคนละข้างนะ
โอ้ยหนึ่ง สอง
แล้วมันยืด
โอ้ย
โอ้ยได้คลอดลูกออกมาแล้วอ้วนเลยทีเดียว ตอนมันเบ่งโอ้โอ้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ
อ่ะ
อ่ะนะ
หนึ่งเออ
แล้วแม่แม่เอาดึงแล้ว
โอ้ย
เอาดึงเบ่ง
เออ ตาแอดไปไหนมาช่วยพี่โอดึงหน่อย ตาแอดละลูก โอ้ยดูมันร้องสิ
ไปเรียกตาแอดมาไป
ตามาช่วยดึงหน่อย
เอาดึงตามดึงตาม ดึงตาม เอาขยับเอาหนึ่ง
เอาลูกเบงเออ
เบ่ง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 
เอาเบง โอ้ย
เอา
ตึ
ดึงมันจะละ
๊ บ
สองสามเออ
อ่ะ
เออดึงดึงไหม
โอ้ยหัวออกแล้วหัวออกแล้วลูก โอ้ย
โอ๊ยโอ๊ยล้ม
โอ้ยล้มอย่าล้ม
โอ๊ย โอ๊ยไปแกะเชือก โอ้โอ้มาดึง
โอ้ยลูกลูกโอ้ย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 อ่ะลุกลุกลุก
เอาลูก
ออกยังออกยัง โอ้ แกะแล้วพี่เอ๋แกะแล้ว
มันลุกได้ไหม
แกะแกะที่คอพี่แมว โอ้ยลูก อ่ะลูกอ่ะ
แกะก่อนแกะก่อน
อ่ะ อ่ะ
ก่อน
อ่ะลุกลุกอ่ะลุก ออกแล้วออกแล้ว ตัวผู้ตัวเมีย
เอาโอ้ ตัวเมีย
โอ้ยตัวเมียด้วย
ไปลุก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 
โอ้ยลุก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 
เออ
เอ้ยลุกได้แล้วลุกได้แล้ว
มันใหญ่จัด มาโอ้มา
โอ้ย
เร็ว ลงแล้วลงแล้วเอาแม่มาจัดการต่อ
ทำไงต่อ
เร็ว ทำไมนอนนิ่งอะลูก ฮะ
ลุกแล้วลุกลุกลุก
ออกแล้วสิแต่แอนเรียกไม่ทัน
เรียกแต่แอดจะตายแต่แอดไปไหนเนี่ย
ช่วยดึงอ่ะ
อ่ะลุกแล้วลุกแล้ว
ว้าวว้าว
อ่ะลุกแล้วลูก
มันไม่ได้ทำอะไรแค่ กลัวนะปอนะ
แล้วมันจะลุกเองเหรอ น้องต้า อ้าวเลี้ยงวัวยังไงลูกไม่รู้ว่ามันจะลุกเองหรือเปล่า
อ้าวไม่ได้ดูอ่ะ ไม่ได้รู้
มันจะลุกเองใช่ไหม
เวลาเขาเลยนั่นแหละเขาไม่ได้รู้กันเดือดหรอก
อ๋อ อ๋อกินละกินละ เลียมือ
อะไรรถมันเหรอ
ลก
ไม่ได้ทำอะไรหรอกจับไปเป็นศพ
คิดว่ามันยังไม่ออกมันไม่ได้ออกง่ายๆนะ
แค่นี้ก็กลัว
อีกนานนี่น้องมันก็ออก
เอาออกไหมพี่แมว ตัวเมีย ตัวเมียตัวเมียใช่ไหมพี่โอ ตัวเมีย ตัวเมียตัวเบลเริ่มเลย ฮะ ตัวเมีย ได้ตัวเมียเมื่อวานก็ได้ตัวเมียไม่ใช่หรอ เมื่อวานก็ได้ตัวเมีย
ได้ห้าม ห้ามขึ้น
เอาฟางเช็ดพี่เอ๋บอกเอาฟางเช็ด ใส่นี่ไงยาย โอ้ตัวเบลเริ่มเลยลูก นี่ลูกได้แล้วลูกได้แล้ว ชื่ออะไร
ไม่รู้อ่ะ
<laughs> ตั้งชื่อสิลูก หัว
ว้า
อาย มีแรงละมีแรงละ
ไม่ได้ถ่ายถ่ายหมดเลยใช่ไหมมึง แต่ว่าดวงดีไว้ได้ตัวเมียตัวใหญ่ด้วยเนาะ
ตัวเบลเริ่มเลยอ่ะ
ตัวเริ่มเลย
อ่ะอ่ะลุกลุกไหม ลุกไหมลูก ปึ๊บโอ้ ไปละไปละ